สวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับผมวันนี้มีไมค์รุ่นใหม่มาออกอีกแล้วสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น HM สองสามศูนย์หนึ่ง เป็นไมค์สำหรับสมาร์ทโฟนนะ พอร์ตเชื่อมต่อเป็นแบบ Type C พิเศษยังไงนะครับแตกต่างจากไมค์รุ่นอื่นๆยังไงของ Ulanzi เจ้าไมค์ตัวนี้จะเป็นไมค์ที่ชุดหนึ่งเนี่ยใช้กันได้กับหลาย device ก็คือตัวไมค์มันเนี่ยครับสามารถซื้อเขาเรียกตัวรับสัญญาณเนี่ยเชื่อมต่อกับมือถือ ในกรณีสมมติว่าเราไลฟ์หลายๆแพลตฟอร์มพร้อมๆกันหรืออัดวิดีโอหลายๆเครื่องพร้อมกันเนี่ย อย่าให้เสียงเข้าโทรศัพท์หลายๆเครื่อง เจ้าตัวนี้สามารถซื้อตัวรับสัญญาณไปต่อกับโทรศัพท์ของเราได้ ซึ่งในเซตเนี่ยใช้ได้สองเครื่องพร้อมกัน แต่ถ้าคุณอยากจะต่อได้มากกว่านั้นนะให้ซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเจ้าตัว HM สองสามศูนย์หนึ่ง ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ แกะกล่องมานะครับ HM สองสามศูนย์หนึ่ง นะครับ จะมีเป็นกล่องผ้านะครับ แบบแข็งนะ รูดซิปออกมา เราจะเจอกับตัวไมค์สองตัว นี่คือตัวไมค์เป็นไมค์ clip-on น้ำหนักค่อนข้างเบานะ ตัวนี้ปอนขนาดเล็ก ดูทรงแล้วใส่แล้วก็ไม่ใหญ่นะ น้ำหนักตัวไมค์เนี่ย สเปคบอกว่าแค่ สิบแปด กรัม เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวรับสัญญาณให้มา สองตัวเลย อย่างที่บอกใช้ได้สอง device พร้อมกัน เชื่อมต่อแบบ Type C ดูอุปกรณ์ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยมาไล่รายละเอียด มีเหมือนเข็มจิ้มซิมให้หนึ่งอัน สายชาร์จเป็นแบบ Type C แต่เป็นแบบสองหัวนะก็คือเสียบเข้าไปเป็นหัว Type A หัวหนึ่งแล้วก็เป็น Type C สองหัว ก็คือเสียบชาร์จไปที่เป้าชาร์จเนี่ยแล้วเราสามารถชาร์จได้สอง device พร้อมกัน แล้วก็จะมีตัวแปลงจาก Type C เป็น Lightning อันเนี้ยในกรณีที่มือถือยังเป็น Lightning เราสามารถเสียบตรงเนี้ยที่ตัวรับสัญญาณแล้วเสียบเข้ามือถือเป็น Lightning ได้อ่าแต่ให้มาตัวเดียวนะ แล้วก็จะมีคู่มือนี่มีคู่มือละเอียดนะตัวนี้ เริ่มแรกก่อนเลยมาดูที่ตัวไมค์ก่อนตัวไมค์เนี่ยวัสดุเป็น เอ บี เอส พี วี ซี ตรงเนี้ยด้านบนจะเป็นตะแกรงตัวเนี้ยไม่มี windshield ให้นะครับจะเป็นตะแกรงนะครับด้านข้างจะมีปุ่มสองปุ่มจะเขียนว่า M คือโหมดแล้วก็ปุ่ม power เปิดเครื่องด้านหลังเป็นแบบ clip on หนีบปกเสื้อด้านล่างของตัวไมค์จะมีช่อง ยู เอส บี Type C สำหรับเสียบชาร์จเสียบชาร์จได้นะตัวนี้สเปคก็คือใช้งานต่อเนื่องได้ห้าชั่วโมงแล้วก็ตัวเนี้ย ใช้เวลาชาร์จประมาณ สองจุดห้า ชั่วโมงหลักการของไมค์ไร้สายตัวนี้ไม่ว่าคุณจะใช้หนึ่งคนหรือสองคนก็คือคุณต้องใช้ตัว ที เอ็กซ์ เอ็ม เป็นหลักเพื่อในการจับคู่นั่นแหละเพราะว่า เวลาระหว่างตัวรับตัวส่งเนี่ยตัว ที เอ็กซ์ เอ็ม เป็นทำหน้าที่จับคู่ตัว S จะไม่จับคู่เลยกับตัวรับสัญญาณคุณพูดคนเดียวก็ต้องเปิดตัวนี้เวลาสองตัวคุณก็ต้องเปิดตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเปิด ที เอ็กซ์ ส่วนไอ้พวกเนี้ยคุณจะต่อพ่วงอีกกี่ตัวก็ได้เกินสิบ device ก็ต่อได้คุณก็แค่จ่ายตังค์ซื้อตัวนี้เพิ่มเข้ามาตัวรับสัญญาณอ่ะทีนี้ดูส่วนของตัวไมค์อ่ะตัว ที เอ็กซ์ ทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับอย่างที่บอกมีปุ่ม power กับปุ่มโหมดทีเนี้ยมันจะมีโหมดซ่อนอยู่นะทั้งสองปุ่มเลย power เนี่ยปกติก็คือกดเปิดเครื่อง M เนี่ยคือปุ่ม mute จริงๆมันย่อมาจาก mute mode mute ปุ่ม power ก่อนเวลากดนะครับเปิดเครื่องกดค้างไว้สองวิมันจะขึ้นไฟสีฟ้าอย่างนี้ค้างคือเปิดเครื่องนะครับผมทีเนี้ยปุ่ม power นอกจากกดค้างสองวิเนี่ยจะมีอีกปุ่มอีกโหมดหนึ่งคือให้กดหนึ่งครั้งจะเป็นสีฟ้าแบบสว่างตรงเนี้ยจะเป็นเปิดโหมด noise reduction คือโหมดตัดเสียงรบกวนซึ่งโหมด noise เนี่ยก็คือตัดเสียงรบกวนกดปุ๊บจะเป็นสีฟ้าอ่อนเนี่ยคือโหมดปรับเสียงรบกวนต่อมาปุ่ม power เนี่ยกดสามครั้ง คือโหมด pair mode คือการเชื่อมต่อให้มันจับคู่กัน กด สาม ครั้งนะ เดี๋ยวมันคลิก สาม ทีพร้อมกัน ทีนี้มาดูปุ่ม M ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกกดค้างไว้ประมาณ สอง วินะ จะเป็น mute mode ก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินกับสีฟ้ากระพริบกันแต่แบบช้าๆนะ อันนี้คือ mute mode ถ้าเราต้องการออกให้กด หนึ่ง ที กดปุ่ม M เนี่ยหนึ่งครั้ง ค้างไว้ สอง วิเหมือนเดิม เหมือนตอนแรกกดค้างไว้ ให้เป็นไฟสีฟ้าขึ้นตลอดอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ mute mode ละ ต่อมาปุ่ม mute เนี่ยให้กด หนึ่ง ครั้ง สังเกตนะครับจะมีไฟสีฟ้าและสีเขียวกระพริบเป็น step ซึ่งตรงนี้จะบอกถึง volume เสียงปรับได้สี่ระดับ ปุ่ม M นะครับให้กด double click พร้อมกัน สอง ครั้ง คลิกเร็วๆนะ สอง ครั้ง มันจะเป็นไฟสีเขียวกับไฟสีฟ้ากระพริบคู่กัน อันนี้คือโหมด reverb เปิดปิด reverb คือเสียงเหมือนเสียงแบบก้องนิดนึง เอาง่ายๆ อ่ากดกดออกก็คือกด double click พร้อมกัน สอง ทีเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวไปดูว่าเรื่องของเสียงตัวอย่างเสียงเป็นยังไง เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้าง การเชื่อมต่อมือถือหลายๆเครื่องทำยังไง ส่วนการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนง่ายๆครับ เราเสียบ ยู เอส บีType C เข้าที่มือถือเราใช้งาน แค่นี้เองที่ตัว อาร์ เอ็กซ์ ตัวรับสัญญาณเนี่ยมันก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นอย่างนี้ ถ้าเราเปิดไมค์ไว้อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นค้างไว้อย่างนี้ ทีนี้มันจะกระพริบอย่างนี้นะฟ้าเรื่อยๆ ส่วนที่ไมค์มันก็จะขึ้นสีฟ้าค้างไว้ แสดงว่าใช้ได้แล้ว เชื่อมกันแล้ว แค่นี้เองใช้งานได้เลย จบนะครับ อย่างที่บอกถ้าเรามีมือถือมากกว่าหนึ่งเครื่องก็สามารถไปเสียบเพิ่มได้อีก นอกจากนี้นะครับ ระหว่างที่เราเสียบตัวไมค์อยู่เนี่ย บางคนบอกว่าอยากชาร์จมือถือที่ตัวรับสัญญาณทุกตัวเนี่ยจะมีช่อง Type C อ่าเราสามารถเสียบชาร์จมือถือได้เลย แต่บางคนบอกว่าไลฟ์ไปด้วยแล้วแบบชาร์จไปด้วย เพราะหลายๆคนเจอปัญหาว่าเวลาต่อไมค์ที่เป็น Type C แล้วมือถือเนี่ยเป็น Type C เนี่ย คือไลฟ์ไปแบตหมดเพราะไม่สามารถชาร์จมือถือได้ เจ้าตัวนี้แก้มาละเสียบชาร์จไปด้วยไลฟ์ไปด้วยได้ด้วย ก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ต้องการไมค์ wireless แบบใช้งานง่ายๆ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการทดสอบนะครับผม
มาถึงในส่วนการทดสอบนะครับไมค์ Ulanzi HM สองสามศูนย์หนึ่ง อย่างแรกเลยที่เราจะทดสอบเนี่ยคือเรื่องของระดับเสียงที่เขาบอกว่ามี สี่ ระดับ ตอนนี้ผมต่อไมค์เข้ากับสมาร์ทโฟนเอาไว้นะอ่าแล้วก็นั่งอยู่ห่างประมาณนี้ยังไม่ได้ test เรื่องระยะนะ อันนี้เรา test แค่เสียงกันก่อนว่า character เสียงเป็นยังไง เพิ่ม volume มันเป็นยังไงครับ ตอนนี้ที่ได้ยินเนี่ยน่าจะเป็นระดับเสียงที่เบาที่สุด เดี๋ยวผมจะเพิ่มระดับเสียงดูว่าเสียงที่ได้เนี่ยดีขึ้นไหมนะกดปุ่ม M หนึ่งครั้งจะเป็นการเพิ่มหนึ่ง step อ่ะอันนี้เพิ่มมาอีก step นะ ผมกด หนึ่ง ครั้ง ลองดูนะครับ เสียงที่ได้เนี่ยดังขึ้นกว่าเดิมไหม test หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม test test หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวอีก step หนึ่งเพิ่มขึ้นไประดับเสียง กดเพิ่มมาอีกระดับหนึ่งนะ ตอนนี้น่าจะดังขึ้นมาอีกระดับหนึ่งละ test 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ test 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าอย่างที่บอกครับตัวนี้ปรับได้ สาม ระดับ อันนี้ดังสุดแล้วนะ กดอีกทีหนึ่ง test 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ test ให้ดูนะ อันเนี้ยจริงๆเนี่ย test ให้ดูคือผมพูดเท่ากันทุกระดับเลยว่าเนี่ยปรับระดับเสียงแล้วพูดเท่ากัน แต่อันเนี้ยไปประยุกต์ใช้บางคนแบบเสียงดังอยู่แล้วก็อาจจะใช้ระดับเสียงที่เบาจะได้ไม่ peak หรือใครที่เสียงเบาเนี่ยเร่ง volume ให้มันดังขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้สำหรับการปรับระดับเสียงครับผม ต่อมานะครับผมผมจะ test โหมดอีกโหมดหนึ่งของเจ้าไมค์ HM สองสามศูนย์หนึ่ง ก็คือโหมด Noise Reduction หรือโหมดตัดเสียงรบกวนนั่นเองโหมดตัดเสียงรบกวนทำหน้าที่อะไรก็คือตัดเสียงรบกวนโดยรอบ อย่างตอนนี้ผมจำลองสถานการณ์โดยการเอาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งครับ เปิดเสียงรถเลย เสียงรถในถนนเนี่ยคุณจะได้ยินในคลิปนี้เลย ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดโหมดตัดเสียงนะ เสียงที่ได้จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมด อ่า ผมจะกดเนี่ยเปลี่ยนโหมดเป็น noise reduction ดูว่า มันตัดได้จริงไหม อันนี้กดเปลี่ยนโหมดเป็น noise reduction แล้วลองฟังดูนะครับ เสียงที่ได้เนี่ยแตกต่างจากเมื่อกี้ไหมไอเสียงของลำโพงเนี่ยหายไปไหม เสียงรถเนี่ยเอาง่ายๆนะครับ ก็จำลองสภาพเหมือนจริงนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวกลับเป็นปกติอีกทีนะ ให้ฟังเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างการตัดเสียงรบกวนกับไม่ตัด อ่า อันนี้คือโหมดแบบไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับ ไม่เปิด noise reduction เสียงจะประมาณนี้ เสียงลำโพงที่ได้ยินเนี่ย สังเกตได้เลยเนี่ยที่หน้าจอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ เปิดลำโพงเท่าเดิม เปิด noise reduction อีกทีหนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับ ได้ยินคือได้เห็นความต่างกันไหมว่า ระหว่างเปิด noise reduction กับไม่เปิดเป็นยังไงบ้าง ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดตัดเสียงรบกวนครับผมมาอีกหนึ่งโหมดนะครับของเจ้าตัว Ulanzi HM สองสามศูนย์หนึ่ง โหมดนี้คือโหมด Reverb Mode Reverb Mode คือเสียงสะท้อนนั่นเอง เอาไว้ใช้อะไรก็อาจจะเป็นพวกกิมมิคเป็นเหมือนเสียงโทรโข่งอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เป็นลูกเล่นสำหรับการใช้งาน อย่างตอนนี้ไม่ได้เปิดวิธีการใช้งานเปิดตัว Reverb Mode ไม่ยากครับกดที่ปุ่มโหมด double click รัวๆเลยสองครั้ง double click ครับเหมือน double click เมาส์สองครั้งเนี่ยผมเปิด Reverb Mode ละลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงเหมือนมัคคทายกไหมอ่าตามงานวัดงานบวชนะครับ เสียงจะก้องๆหน่อยนะอ่าจะเป็นเสียงแบบ reverb เหมือนเสียงสะท้อนอ่ะอ่าง่ายๆในห้องนะครับ ประมาณนี้เสียงโหมด reverb เอาไว้ใช้เป็นลูกเล่นนะ ใครแบบว่าเฮ้ยสร้างสีสันในการถ่ายวิดีโอได้ เดี๋ยวผมกลับเป็นโหมดปกติ อ่า ประมาณนี้นะครับ reverb mode ใครที่ไม่รู้อ่ะจริงๆมันคืออะไรก็ทำตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันใช้งานแล้วจะเป็นอย่างนี้ ไว้ลองแบบไป create หาเล่นกันนะครับผม
เป็นไงบ้างครับ เห็นแต่ละหมวดของเจ้าตัว Ulanzi HM สองสามศูนย์หนึ่ง ไปแล้วชื่อเรียกยากนิดนึงนะถามผมนะตั้งชื่อง่ายกว่านี้นะ เรียกยากจำยาก ก็เห็นกันแล้วนะครับว่าตัวเนี้ยฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ ไมค์ตัวเล็กแต่ฟังก์ชันเนี่ยเพียบเลยสำหรับใครนะสายที่แบบว่าไลฟ์สดที่แบบไลฟ์ที่หลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์นะครับหมายความว่าบางทีเราจะไลฟ์ทั้ง TikTok Facebook YouTube Shopee Lazada ไลฟ์ขายของอะพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์ทีเดียวหลายๆช่องทางไอ้ตัวเนี้ยตอบโจทย์คุณมากๆนะครับ
ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม